มาแล้วครับ มายามเย็นๆนะครับ มาถึงหน้ากิฟฟารีน วันนี้เราจะมารับอะไรกันเนาะ นะครับฮะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมีผู้เอามาส่งให้ หน้าบ้านเขาส่งอะไรเดี๋ยวเข้าไปดู นะครับ ตอนนี้เรากำลังรออยู่นะครับส่งอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส่งอะไรครับโอ้
เอาลุง กาแฟ หนูกับว่ากินขนาดหนู
ได้เลย
เอาไว้ลุงต้ม
โอเคโอเคครับครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เวลาแล้วนะครับ เช้านี้เราก็ เอากาแฟเรดิวมาชง1ห่อนะครับ มี 30 ซองนะครับ1ห่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับมี 30 ซองนะครับไปแล้วเราก็ ไปชงกันเลยนะครับ ความอร่อยของเขานี่สุดยอดมากเลยนะครับ อร่อยทึกรูถึงรูขุมขนเลยนะครับ ความอร่อยของกาแฟไม่ทานไม่ได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่ไปด้วยก็คือน้ำร้อนนะครับ ใส่พอประมาณใส่เสร็จแล้วเราก็มาคนนะครับ เพื่อที่จะให้มันละลายหรือ ให้กาแฟมันกลมกล่อม นั่นเองเพื่อที่เราจะรับประทานง่ายนะครับ ชงกับน้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ชงกับน้ำเย็นนะครับ ใส่น้ำพอประมาณเมื่อเราได้ ส่งเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปรับประทานกันเลย นี่คือหน้าตาคนและหน้าตากาแฟ เมื่อชงแล้วเราก็จะได้กาแฟพร้อมดื่มเพื่อบำรุงหรือเพื่อที่จะให้เราสดชื่น น้ำไม่ต้องอาบฟันไม่ต้องแปรงนะครับ การรับประทานกาแฟเพื่อที่จะให้อร่อยนั่นเองว่าแล้วเราไปกินกันเลย อร่อยจริง หากใครยังไม่รู้ว่าอร่อยขนาดไหน อย่างนี้ต้องลอง คำที่หนึ่งก็อร่อยคำที่สองก็อร่อย อยากจะบอกว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้ทานน้ำร้อน เพื่อที่จะให้ เรา ระบบขับถ่ายได้ดีตอนเช้าๆ คุณลองหรือยังครับ